สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่ามะกา พามาชม อันนี้ไม่ใช่ไรอ้อยคอยรักใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้อ้อยตอสาม
อันนี้ ต่อสามครับที่เคยลงไปให้ดูแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ ไม่ได้ใหญ่โตอย่างนี้นะ
ไม่
นี่ครับเดี๋ยวดูปัจจุบันครับผมเนี่ยสูง185แล้วผมยื่นมือไปยังสูงกว่ามือผมเลย
ตอนนั้นถ่ายไปผม
นี่ครับ
น่าจะพอๆกับผมนี่แหละ
เนี่ยครับตอนนี้2 เมตรกว่านี่ตอสามครับ ตอสามแล้ว ระบบกอเป็นไงบ้างพี่
โอ้ก็ดูอะไรนะที่หมอบอกว่า พืช
พืชไม่โกหกอยู่แล้วนะ
ไม่โกหกอยู่แล้ว
นี่อ้อยตอสามครับพี่น้องครับ
ให้ดูเอา
ดูกอมั่ง นี่อ้อยตอสามครับ พี่ศักดาใช้อะไรทำไมมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้
เออ ก็ใบหยกนะครับใบหยกก็ใช้ไป ครั้งแรกเลยตอนเนี้ยที่ว่าดินไม่ดีไง
ตรงนี้
ผมใส่ไปเลยอย่างเงี้ย3 ไร่ผมใส่ไป ไร่ละ2 กระสอบ
เนี่ยนะ
ใช่คือเราปรับเลยเราอยากรู้ว่าคือเราก็ปรับดินด้วยดูอ้อยด้วยมันเป็นยังไง
คือตอนนี้เห็นผลเลย
ใช่แล้วเราก็ฉีดกิ่งทองเข้าไป
โอ้โห
2 รอบ
ชัดเจนไหมแบบนี้ชัดเจน
ชัดเจนแล้วพอมันกระตุ้นขึ้นไปหน่อย เราก็ ใส่ปุ๋ยเค็มบางๆเพื่อกระตุ้นความเขียวอีกนิดนึง
นี่ อันนี้ ดู นี่ตอสามนะ สังเกตนะครับ ป้องจะที เขาเรียกว่าป้องทีป้องตัน ต้นอวบใหญ่
ใหญ่
อย่างนี้น้ำหนักได้แน่นอน
เนี่ย
อย่างเงี้ย
งวดที่แล้วอ้อยต่อสองผมได้แค่ไร่14 ตันกว่า
ครั้งที่แล้วนะ
ครั้งที่แล้ว
แต่ว่าลำขนาดนี้ไหมพี่ไม่ได้ขนาดนี้
อืม ก็มีบ้าง
แต่ว่าน้อยนะ
แต่น้อย
แต่อันนี้ลำมันเสมอหมดเลยนะ
ใช่ ลำใหญ่แตกกอ
โอ้โห
แตกกอดีอ่ะ
อ้อยต่อสาม
ผิด ผิด ผิดจากแตะก้อนมากเลย
อ๋อปิดกับมะกรก่อน
โอ้ก้อนมากก้อนก็ใส่ปุ๋ยเข็มก็ ครั้งแรกก็ไร่ละลูกครึ่ง ครั้งที่สองก็ ลูกครึ่ง เนี่ยดูดิ ยังไม่ได้แบบนี้เลย แต่เนี้ยใส่ไปยกนะสอง ไร่ละ2 ลูกแล้วก็ตามมาด้วยปุ๋ยเค็มไร่ละลูก
สองลูก รู้เรื่องเลย
ก็เป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห
นี่เพิ่งครั้งสองนะเดี๋ยวครั้งสามผมจะใช้ใบยกผสม กับ15ใบยก ลูกหนึ่ง ผสม15 3 ตัว 10 โล ใส่รอบสุดท้ายรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าความเปลี่ยนแปลงอีกทีน้ำหนักเท่าไหร่
อย่างนี้ประทับใจไหมเนี่ย
โอ้โหประทับใจมาก
โอ้โห นี่นะครับนี่คือผู้ที่ใช้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นนาข้าว22 ไร่28 ตันกว่าหอมปทุมนี่ก็ของพี่ศักดานะครับ แล้วก็อ้อยตอมีทั้งตอ2ตอ3 ที่ใช้แล้วก็สารพัดเลยทั้งข้าวโพดกระชาย
แล้วก็อ้อยใหม่
นี่ครับคือเสียงยืนยันจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์กิ่งทองใบหยกจริงๆแร่ธรรมชาติครับ ความอุดมสมบูรณ์จะกลับคืนมาครับนี่คือผลลัพธ์ครับพี่น้องครับ ที่เขาบอกต้นพืชไม่โกหก
แล้วให้เดินดู
นี่ครับเดินดูได้เลยครับ โอ้โหนี่โอ้โหยิ่งกว่า